ข่าว วันบวรสร้างอาหาร วันจันทร์ที่ สิบสี่ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันบวรแห่งการร่วมใจกัน ทั้งนักบวช ชาวชุมชน และนักเรียนสมาสิกขา ในการบำรุง สร้าง และเก็บผลผลิตไร้สารพิษ ในแต่ละที่ดังนี้ครับ ในสวนแม่เปิ้ล มีการถางเกี่ยวเคลียร์หญ้าที่รกในแปลงมะเขือเปราะเพื่อบำรุงธาตุอาหาร และให้เดินในแปลงได้สะดวกมากขึ้น ที่เดียวกันอีกฝั่งหนึ่ง นักเรียนชั้นม สี่ ไปตัดแต่งและเก็บผักปรังครับ บนสวนกตัญญูแผ่นดิน หลังอาคารบวร นักเรียนอนุบาลตุกติ้ว สมุนพระราม ช่วยกันถอนหญ้าในแปลงเพอร์มาคัลเจอร์ ส่วนนักเรียนชั้นม สาม เทปุ๋ยใส่แปลง เพิ่มธาตุอาหารในดิน เพราะเป็นพื้นที่แปลงใหม่ จึงต้องบำรุงดินให้สมบูรณ์ ในสวนลานกราบร่วมกันเก็บพริกกะเหรี่ยง ที่ออกผลผลิตให้ทุกอาทิตย์ ที่โรงสีบุญคุณข้าว มีการเคาะตีเมล็ดงาให้ออกจากฝักที่ตากจนแห้งแล้วครับ และในสวนไวพลัง ไปเก็บใบผักกูด และเก็บยอดผักเหลียงที่แตกใบทุกสามวัน เพราะเป็นช่วงหน้าฝน จึงแตกใบให้เก็บได้เยอะ นำไปจำหน่าย ได้แบ่งปันกันต่อไป เจริญธรรมสำนึกดีครับ
ข่าวมรณานุสติ คุณสาริณีมาเรียน ในวันอาทิตย์ที่ สิบสาม กรกฎาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้มีงานฌาปนกิจคุณสาริณีมาเรียนวัย เจ็ดสิบ ปี ผู้เป็นน้องสาวของอาหนานแผ่นผาชัยภักดี ชาวชุมชนราชธานีอโศก ทำหน้าที่เป็นจิตอาสาร้านบวรวัสดุก่อสร้างบวรราชธานีอโศกค่ะ คุณสาริณีเดิมบ้านเกิดอยู่ที่อำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงราย มีพี่น้องรวมกันสี่คน มีอาหนานแผ่นผาเป็นพี่ชายคนโต คุณสาริณีเป็นคนที่สองและมีน้องชายอีกสองคนค่ะ คุณสาริณีได้มีครอบครัวอยู่ที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลา ทำอาชีพค้าขายมีบุตรสองคนค่ะ ในวันที่ สิบสอง เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้เข้ารับการรักษาจากเหตุการไอเรื้อรัง และรักษาตัวอยู่ถึง ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อาหนานแผ่นผาจึงไปรับตัวมารักษาที่จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ และคุณสาริณีก็ได้เข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีอยู่เป็นเวลา หก วันค่ะ ในระหว่างที่รักษาตัวอยู่อาหนานแผ่นผาได้ดูแลน้องสาวอย่างใกล้ชิด ร่วมกับลูกชาย ลูกสะใภ้คนโต ของคุณสาริณีค่ะ และในเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ สิบสาม มิถุนายน คุณสาริณีก็ได้จากไปอย่างสงบ และอานันต์แผ่นผาก็ได้นำร่างของคุณสาริณีมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่ศาลาฟังธรรมเฮือนศูนย์ศูนย์ค่ะ ในเวลา สิบสามนาฬิกาของวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม ชาวชุมชนได้นำร่างคุณสาริณีมาเรียนเดินทางไปยังเฮือนสุดชีวิต เพื่อทำพิธีฌาปนกิจอย่างเรียบง่ายตามแบบชาวพุทธแท้ โดยมีท่านสมณะเดินดินติคาวิโรได้เมตตาเทศหน้าศพ และมีพี่น้องญาติธรรมไปร่วมพิธีฌาปนกิจกันอย่างเป็นกันเอง ดุจเป็นพี่น้องในชุมชนของเราอีกคนหนึ่งค่ะ และในบรรยากาศนี้ฝนได้ตกลงมาอย่างหนัก แต่ชาวชุมชนก็ยังไปร่วมงานกันอย่างคับคั่งค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ